ยำไข่เยี่ยวม้า อันนี้ผม request ทำให้ คนที่หิวไม่อารมณ์เสียนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อแม่ลูกพากันมากินข้าวต้ม ตอน ค่ำของวันศุกร์ มาละอุ่นจับฉ่ายเหมือนเดิมใช่ไหมนะ จับฉ่ายเหมือนเดิม ไป แต่เดี๋ยวลองไปดูเมนู ใหม่ๆมั่งนะแนะนำ FC มาหลายหนเดี๋ยวลองดูเมนูใหม่ๆบ้าง จ้าไปงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูครูตั๊กกับพี่โดโด้เข้าไปอยู่ข้างในแล้วฮะ วันนี้นั่งห้องแอร์นะเมื่อก่อนนั่งอยู่ตรงนี้เนาะ สวัสดีครับ ไหนเป็นไงเอา เมนูใหม่ๆให้ FC เขา ได้ดูบ้าง เราอยู่ที่นี่ฮะข้าวต้มเจ้าสัวน้อย โดทานอะไรโดอยากทานอะไรครับ โดอยากทานอะไร มองเมนู ในเล่มไม่สะใจอะมองไปรอบๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกกัน ดูก่อน ยำไข่เยี่ยวม้าคุณ ยำไข่เยี่ยวม้า ยำไข่เยี่ยวม้า แล้วที่เหลือให้เธอสั่ง สั่งไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เรามาที่นี่เรากินอะไรกันบ้าง มาดูเมนูของเขา ไปเพลินๆก่อน เมนูก็อ่านง่ายดีฮะ บางแห่ง มีน้อยแผ่นนะแต่ว่าเป็นตัวเล็กๆร้านนี้เหมาะสำหรับ ไม่ต้องใส่แว่นดู <laughs> ประมาณนี้เลยครับ หลายหน้าหน่อย แต่ก็แบ่ง section ของ เมนู อยากสั่งหลายอย่างอะแต่ก็ <coughs> มีบังคับด้วย น้อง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  <laughs> ผิดโต๊ะเปล่า <laughs> น้องน้องเข้ามา นี่ <laughs>
ไปเลย
น้องเขา double เครื่องดื่มมาให้ฮะ
นี่ต่อป้า
โดอ่ะ คือบางทีอยากจะสั่งแต่ว่าก็คำนึงถึงว่าโดโด้ทานได้ไหม ครูตั๊กก็มีความชอบส่วนตัว อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราสั่งอะไรบ้าง โอ้วันนี้เร็วมากครับ สั่งไปไม่ถึง3 นาทีคุณกี่นาทีกับข้าวมา2 อย่างแล้วเนี่ยแสดงว่าที่น้องเขามายืนฟังเราอะเขาก็กดเข้าไปในครัว มันไม่ถึง3 นาทีนะคุณ เนี่ยฮะ หมูกรอบ ผัดยอดมะระเนาะเขาเรียกว่ายอดมะระเนาะ นี่อันนี้ของพี่โดโด้สั่งอส่วนหอยนางรมไป ไม่รู้โดโด้จะกินหอยหรือเปล่านะ อ่ะโดโด้อันนี้ของโดโด้
หวยแล้วป้า ผัด นี่ ผัก ต่อเนาะ ต่อป้า นี่ต่อป้า
มาแล้ว อันนี้ ไก่ผัดขิง เนี่ยนะไก่ผัดขิงหอมเลย อ่า อ่ะทานกันเลยครับ เพื่อนๆมาทานด้วยกันครับ เป็นไงคุณตั๊กชิมอะไรไปหอยนางรม อ่ะมาไว้ใกล้ๆพี่โดเดี๋ยวขอเขาอีกถ้วยหนึ่ง อ่ะมองกล้องหน่อย พี่โดครับ โดครับ
หนึ่งนะ
หนึ่งสองสาม โดครับ
หนึ่งนั่ง
โอเค
ทาน
น่ากินน่ากิน
ที่บอก ที่จะลงนครสวรรค์
ยำไข่เยี่ยวม้าอันนี้ผม request ยังเหลืออีกอย่างใช่ไหมคุณเนี่ย เราก็สั่งเยอะเหมือนกันนะ หรือมาเพราะความหิว วันนี้ผมกับครูตั๊กก็ ต่างฝ่ายก็ต่างมีภารกิจเพราะใกล้ปิดเทอมฮะ ก็เลย ใช่ก็เลยไม่คิดที่จะทำอะไรหรอก ต่างคนก็โทรศัพท์คนละเครื่องก่อนจะออกมาได้ แล้วก็ออกมาหาข้าวกินเลยแล้วก็มากินใกล้ๆฮะ เพื่อนๆอย่าบ่นว่ามาซ้ำนะแต่ว่ามาที่เดิมอะเพราะว่า อร่อยมากแล้วเราก็
เดือน
มันก็ใกล้ด้วยอ่ะแล้วก็ง่ายไม่ต้องคิดมากครับ ต้ม แซ่บกระดูกอ่อนครับ เร็วมาก อันนี้ ทำให้ คนที่หิวไม่อารมณ์เสียนะ อ่ะ ถ้วย ตักเลย กินแต่กลับก็อิ่มแล้วเนี่ยอย่ากินข้าวเยอะนะคุณตัก ตักถึงเปล่า
ขาดไป
เอาวางตรงนี้
ขาดไป
จะได้
ขาด ตัดถึงป้า ตัดถึงป้า ตัดถึงป้า
โดทานเลย
ลุงส่งบ้านบ้าน
น้องครับขออันนี้อีกถ้วยหนึ่ง
บ้านวอ
จ้ะ
โปร โป
มาไล่เรียงชิมกันครับ
โยนแหกแกงปูน
ชิมอันนี้ก่อน แย่งพี่โร่ก่อน
ต้องครับ
เราคนไทย ออส่วนหอยนางรม อืม อร่อย แล้วก็ผัดมากำลังดีฮะ ชิมไก่ผัดขิง ไก่หรือหมูคุณ เขาใช้แบบเนื้อ ไม่มีหนังเลยนะเนี่ย ไก่ผัดขิง
อืม มันขึ้นคอ ให้
อืม
ปัง
ครูตั๊ก
อร่อยมากเพื่อน
มา
อ่า
ๆต้มแซ่บก็อร่อย
อืม
แล้วก็ยำฟักแม้วก็อร่อย
ลูก บ้านสูง
ลองชิมยอดฟักแมวดู
บ้าน ไม่เอา
ตัวก็ใช้น้ำมันหอยยี่ห้ออะไรเนาะของเขาอร่อยนะกินพวกผัดผัดของเขาจะมี รสชาติเฉพาะของทางร้านนี้เลยอ่ะ ถ้าเป็นเมนูผัดอ่ะ
มันเป็นกรรม
โอ้นี่ครับ ที่พูดถึงเนี่ย เมนูผัดเขาจะมาซอสแบบเนี้ย มาซอสแบบเนี้ย เรา รู้ถึงความแตกต่างของ สูตรในการผัดนะผัดเหมือนกันแต่แต่ละร้านจะไม่เหมือนกัน แต่อันนี้ผมว่าเขาใช้น้ำมันหอยยี่ห้ออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมัน มีรสชาติ อร่อยดี เนาะ เมนูผัดเขาอร่อย เมนูที่ แม่ลูกอาจจะไม่ได้กินไม่กินกับผมนะ คือเมนูนี้ ยำ
มันเอ็นมัน
เพราะว่าตอนไปกินข้าวต้มในเจือคลิปก่อนหน้านี้ สั่งกะเพราไข่เยี่ยวม้ามาแล้ว ตอนนี้ก็เลยกินยำไข่เยี่ยวม้า
ยำไข่เยี่ยวม้า
ยำไข่เยี่ยวม้าพี่โรจจะลองชิมไหม ลองชิมไหม
คนเหนือ
เปลี่ยนแปลงพี่โดมั่งพี่โดจะกินแต่กะเพราไข่เยี่ยวม้า อร่อยไหมล่ะ
นะครับ
อร่อยครับ เครื่องพี่โดติดแล้ว คือเนี่ยสั่งมาเป้าหมายให้โดโด้
ต่อไป
กูตักกินกับข้าวเลยเหรอหอยนางรม
อืม อืม อืม
เป็นไง เขาผัดไม่แฉะนะผัดแห้ง
อืม อืมอืม
มาดูชิมอันนี้กัน
อืม
ชิ้นใหญ่ๆเลย ไม่มี หอมแขกด้วยนะหอมแดงหอมแดงหอมอินเดียป่ะ หอมแดงแบบ ชิ้นใหญ่ๆอยากกินให้มันครบๆก็จะเป็นคำใหญ่หน่อย
อืมเอาส่วน ว่า วันมา
น้ำยำอร่อย
ป้าเขา
ที่นี่เขาน้ำยำเขาโอเคอยู่
ตักมาม่าขวด อืมน่า นะ
เดี๋ยวดูได้อส่วนไม่กินข้าวต้มเลย มาชิมนี่ฮะ ต้มแซ่บซี่โครง
อืม อืม ไป
มีเห็ดด้วย
อืม
ต้มแซ่บซี่โครง
ที่ขนมปังก็ต้อง ที่ขนม ดูนะ
ทานต้มแซ่บ กระดูกอ่อนแบบนี้เลย รสชาติดีมากต้มยำ
ต้มแซ่บ
อืม ต้มแซ่บใช่ไหม
เอาวิตามินเอง
รสโล่งเลยฮะ ผัดขิง ไก่ผัดขิงที่นี่เขาใส่หอมใหญ่ด้วย ชอบ
กิน
เดี๋ยวโดมากินข้าวต้มแล้วฮะ
อืม
อืมครูตั๊กสั่งอันนี้ใช่ไหมไก่ครูตั๊ก
อืมอืม
อ่ะ อันนี้ไม่เอาแล้วใช่ไหมอืม
อืม ก็จะพัก มีไก่ มือเปื้อน มือ มานะ มือเปื้อน นั่นมือเปื้อน มือเปื้อน
อืม
นะ เพื่อน ผู้ใหญ่
อันนี้กินกับอส่วนนะไม่ได้กินเลย บ้านเราชอบกินกับ ซอส พริก
อืมอืมอืม
เมนูนี้กินกับ น้ำมะตูมน้ำลำไย อร่อยเลย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม มือเพื่อน
โดข้าวต้มยังเหลืออีกอันนะ โดนอส่วนตัดกำลัง
อืม
กินกันอย่างรวดเร็วครับ ด้วยความหิว นึกว่าเยอะนะแต่ก็หมด แต่พี่โดผิดฟอร์มธรรมดาข้าวต้ม2ถ้วยวันนี้ข้าวต้มถ้วยเดียว เพราะว่ากินอส่วนไป
เอ๊ะผู้ปิด
เกือบคนเดียวเลยใช่ไหมคุณอส่วนนะ พี่โด แล้วก็ กินเมนูนี้ได้ กินเมนู ยำ ไข่เยี่ยวม้า เช็คบิลแล้วครับนี่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวสแกนจ่ายเขาก่อนครับ อิ่มอร่อยเรียบร้อยครับอร่อยมากสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้กินขนมหวานนะ ปกติเขาจะมีขนมหวานฟรีให้ วันนี้เขามีอะไรนะ ฟักทองแกงบวชครูตั๊กบอกไม่ไหวกลัวอ้วน ก็
ขอบคุณค่ะ
อ้าวมี
บอกว่าไม่ทานขนมหวานกลัวอ้วน
<laughs> ฝากจับฉ่ายไปอีกแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับ
งั้นก็ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ฝากอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวนะ
ดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจ้าของร้านรู้ว่า เราอิ่มไม่ได้กินขนมหวานเอาให้กลับบ้าน <laughs> คือยังไงครูตั๊กก็หนีความอ้วนไม่พ้น
ก็ไม่ได้กินมื้อเย็นเพราะว่าพยายามทาน
ก็เขา เราไม่กินเขาก็ยังจะตัก
กลับบ้าน
<laughs> ให้ งั้นก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกด ซื้อของใน Shopee ก็กดผ่านจาก
ไงมา
ช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ
ขอบคุณนะคะ
อะไรคุณตั๊กดูซิอะไร
ต้มถั่วเขียวนี่ไง
ต้มถั่วเขียวให้ต้มถั่วเขียวมา
เออ
วันนี้ต้มถั่วเขียวนึกว่าฟักทองแกงบวช โดครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายไป
โอเคครับ
อ้อนแม่ว่าไง ให้แม่บอกให้รัดเข็มขัด อยากให้แม่บอก
ปล่อยทำไปลูก
แต่ถ้าเกิดโดโด้นั่งหน้า โดโด้ก็จะไม่บอกแม่
เอาถอดรองเท้ารัดเข็มขัด
รัดเข็มขัด พ่อจะได้ออกรถ
ออกรถเลยรัดเข็มขัดลูกอ่ะ
รัดเข็มขัดครับ แม่ถ้าแม่นั่งหน้าโดโด้ก็จะมาสะกิดบอกว่า สะกิดบอกให้เธอรัดเข็มขัดหรือเปล่า
ก็จะบัง
ไปรัดเข็มขัดสิเดี๋ยวพ่อจะได้สตาร์ทรถแล้วก็ เปิดเพลงให้ฟังนะ
เปิดเพลง
เปิดเพลงไป